ฉันว่าใช้ชีวิตไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น
แป๊บนึงพี่ขอแป๊บนึง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บสายเข้าเลย เก็บสายเก็บสายละทำไมมันมันมันไม่ชัดอ่ะนี่เขาร้องมาก็ชัดเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยขออีกครั้งเดียวเท่านั้นนะไม่งั้นพี่ให้เก็บเครื่องกลับไปเลยนะฮะเขาเข้าใจที่พี่พูดไหม
โถพี่
เออ
พี่ฟังผมนะ
โอเคเดี๋ยวเข้าใจนะ เก็บเครื่องเลยนะถ้าไม่ร้องหนูเอาเก็บเลยนะยังไงก็แล้วแต่ พี่ เก็บเครื่องทันที you get out โอเค โอเค One more time one more time
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
ไอ้นี่มันร้องเสียงสั่นๆกลัวป่ะกลัวกลับไป
ไม่ได้กลัวนี่สไตล์เขาเลยพี่
ของเขา